รางวัลโพธิคยานาคาธิบดี สาขาส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาประเภทองค์กร มอบให้กับ พุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ประกาศเกียรติคุณพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รางวัลโพธิคยานาคาธิบดีสาขาส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาประเภทองค์กร พุทธสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2476 เป็นองค์กรทางพระพุทธศาสนาซึ่งมีความสำคัญและเก่าแก่ดำเนินงานมาแล้ว 90 ปี มีสำนักงานตั้งอยู่ที่ถนนพระอาทิตย์ เขตพระนครกทม พุทธสมาคมนำโดยศาสตราจารย์ดร.สุรีมาศ สุทธิสัมพัทธ์ นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยดำเนินภารกิจหลักคือสนับสนุนกิจการเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาทั้งในและนอกประเทศเผยแผ่ส่งเสริมเชิดชูหลักธรรมพระพุทธศาสนาและพิทักษ์รักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นตัวแทนองค์กรพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศส่งเสริมสามัคคีธรรมและสัมพันธภาพกับศาสนาอื่นปฏิบัติการสาธารณกุศลและสวัสดิการสังคมพุทธสมาคมนับเป็นองค์กรที่มุ่งทำงานส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาเพื่อความเจริญแห่งพระสัทธรรมมาอย่างต่อเนื่องจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนอาทิริเริ่มจัดพิธีทำบุญตักบาตรกลางเมืองที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงเป็นผู้ริเริ่มใช้ธงธรรมจักรเป็นธงสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนาที่ดำรงสืบมาจวบจนปัจจุบันจัดสร้างพระคัมภีร์ใบลานพระธรรมเทศนาสอนประชาชนเพื่อมอบให้ทุกจังหวัดปัจจุบันพระสงฆ์ยังใช้เป็นพระคัมภีร์แสดงพระธรรมเทศนาพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่มีความประพฤติดีเรียนดีขัดสนทุนทรัพย์นอกจากนี้ยังดำเนินการเปิดหลักสูตรและโครงการอบรมต่างๆอาทิหลักสูตรอบรมกรรมฐานเบื้องต้นหลักสูตรอบรมครูสมาธิโครงการปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนาโครงการสอนพระอภิธรรมโครงการ บรรยายพระสูตรนับได้ว่าพุทธสมาคมแห่งประเทศไทยเป็นองค์กรที่บำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาเป็นอเนกประการควรแก่การยกย่องประกาศเกียรติคุณคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกผู้มีคุณสมบัติรับรางวัลโพธิคยานาคาธิบดีจึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ถวายรางวัลโพธิคยานาคาธิบดีสาขาส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาประเภทองค์กรเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณให้ปรากฏไพศาลเป็นทิฏฐานุคติแก่อนุชนสืบไปประกาศณวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 สวนสาธารณะองค์พญาศรีภุชงค์มุกดานคราชแก่งกระเบาอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหาร ครับท่านศาสตราจารย์ดร.สุริมาศสุทธิสัมพัฒน์นะฮะท่านได้เมตตาพวกเราชาวโพธิคยามารับรางวัลเองนะฮะ
ครับยินดีด้วยครับ
ครับ